นิยายเสียงเรื่อง หนีรักบทที่50ที่บ้านสวนไพลินตื่น 5:30 แดนไทยยังนอนอยู่หน้าเตียงของเธอ วันนี้เป็นวันที่ต้องเอาเฝือกที่แขนออก เมื่อคืนเธอหลับฝันดี ไม่รู้สึกตัวเลย หญิงสาวนอนมองเพดานห้องที่มีมุ้งสีขาวกางกั้นไว้ กวาดสายตาไปรอบๆห้อง เหมือนจะเก็บทุกสิ่งทุกอย่างไว้ในความทรงจำ สูดลมหายใจเข้าปอดเต็มที่ แล้วลุกขึ้นพับผ้าห่ม เรียบร้อยเหมือนทุกเช้า เข้าห้องน้ำอาบน้ำเตรียมตัวไปโรงพยาบาล แดนไทยตื่นนานแล้ว แต่เขายังไม่อยากลุก จนไพลินหอบชุดเข้าห้องน้ำ เขาลุกขึ้นเก็บที่นอนปิดแอร์ วันนี้เป็นวันที่ต้องพาไพลินไปเอาเฝือกออก ยังไม่ได้คิดว่าถ้าเอาเฝือกออกแล้ว เขาจะได้เข้ามานอนในห้องนี้ไหม แต่เท่าที่เห็น ไพลินก็ไม่ได้กลัวเขาแล้ว คงจะยอมเขาบ้างละอุตส่าห์ดูแลดีขนาดนี้ วันนี้อาบน้ำเร็วจังเลย เดี๋ยวฉันออกไปรอข้างนอกนะคะ หญิงสาวยิ้มให้เขาเล็กน้อย ครับ แดนไทยเข้าห้องน้ำ เขาอารมณ์ดีตั้งแต่ตื่น ทั้งสองคนไปถึงโรงพยาบาลแต่เช้า ไพลินพาแดนไทยไปกินข้าวที่ร้านอาหารในโรงพยาบาล เป็นอาหารชีวจิตทั้งหมด เวลาหญิงสาวมารับบัวชมพูมักจะแวะกินข้าวที่ร้านนี้เสมอ อร่อยดีมีประโยชน์ ใกล้ๆกัน เป็นร้านกาแฟสะดวกดี เธอเรียกอาหารชีวจิต แต่บัวชมพูชอบเรียกว่าอาหารเจ เพราะไม่มีเนื้อสัตว์เลย 3 โมงเช้า หญิงสาวได้พบหมอ เรียบร้อยดีทุกอย่าง เธอโล่งใจ ต่อไปนี้เธอจะมีอิสระทั้งความคิดและร่างกาย จะไม่ยอมให้ใครมาบงการหรือคุกคามอีกแล้ว เป็นไงบ้าง หมอว่าไง แดนไทยลุกขึ้นยืนเมื่อเห็นไพลินเดินออกมาจากห้องตรวจ เรียบร้อยดีค่ะ กระดูกประสานกันดี ไม่มีอะไร น่าห่วง กลับบ้านเถอะค่ะ ฉันมีงานด่วนที่จะต้องวาดให้ลูกค้า น่าจะใช้เวลาหลายวัน เพราะมีหลายรูปมาก ฉันเปิดรับออเดอร์แล้ว ครับ แดนไทยหน้านิ่งๆ เดินตามไพลินไปที่รถ ดูเหมือนว่า หน้าตาเขาจะค่อนข้างที่จะเครียด ไพลิน ฉันมีงานด่วนต้องเข้าไปประชุม 11 โมงวันนี้ ไปกรุงเทพด้วยกันไหม นั่งรถไปเป็นเพื่อนฉันหน่อย เสร็จแล้วเรากลับมาบ้านสวนพร้อมกัน คุณอำพลโทรหาฉันเมื่อสักครู่ ไม่ดีกว่าค่ะ ฉันก็มีงานด่วนเหมือนกัน คุณก็ไปสิคะ เสร็จแล้วก็รีบกลับมาไม่เห็นเป็นไรเลย ประชุมอย่างน้อยก็ 2-3 ชั่วโมง ขับรถแป๊บเดียว ไม่ต้องห่วงฉันหรอกค่ะ ฉันอยู่ได้ ฉันเคยอยู่แบบปิดประตูทำงาน อยู่ในห้องสบายมากค่ะ ดีซะอีก ฉันต้องวาดรูปได้เยอะแน่ๆเลย แดนไทยนิ่งไป เขาไม่อยากห่างไพลินแม้แต่วินาทีเดียว แต่หญิงสาวก็เคยอยู่คนเดียว ก่อนหน้าที่เขาจะมา คงไม่เป็นไรหรอก เย็นๆเขาก็กลับแล้ว อีกอย่างไพลินก็ถอดเฝือกแล้วด้วย ไม่น่าห่วงเหมือนก่อนหน้านี้ งั้นเรารีบกลับบ้านกันดีกว่า ส่งเธอที่บ้านแล้วฉันจะรีบเข้ากรุงเทพ คิดว่าไม่เกิน6 โมงเย็นก็คงกลับถึงบ้านสวน เธออยากได้อะไรเพิ่มไหม ไม่ค่ะ ในตู้เย็นยังมีอีกเยอะ คุณต้องรีบเดี๋ยวไม่ทันประชุมนะคะ กว่าแดนไทยจะลงจากบ้านได้ก็เสียเวลาไปหลายนาที ก็ออกรถทันที กะเวลาไว้ถึงกรุงเทพน่าจะทันเข้าประชุม ใจก็ห่วงไพลิน ไว้ค่ำนี้ เขาจะพูดทุกอย่างที่อยากพูด เขาตัดสินใจแล้ว บอกความจริงและความในใจกับไพลินดีกว่า แดนไทยเลือกใช้เส้นทางลัด เพื่อที่จะให้ถึงกรุงเทพเร็วยิ่งขึ้น ไม่คิดว่าจะเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดครั้งใหญ่ หลังแดนไทยออกไปไม่ถึง10 นาที ไพลินเข้าไปในห้องยาย ก้มลงกราบรูปของยายจัน ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะได้กลับมากราบอีก หญิงสาวเข้าไปเปลี่ยนชุด กระเป๋าเป้ใบเดียว ที่ติดตัว ก่อนจะขึ้นรถ เธอหันมามองบ้านเรือนไทยหลังใหญ่อีกครั้ง และตัดสินใจขับรถออกไปอย่างรวดเร็ว เที่ยงตรง ไพลินอยู่บนเครื่องบิน เธอหักซิมทิ้ง เปลี่ยนซิมใหม่ทันที ถอนหายใจอย่างโล่งอก หวังว่าตาปานจะกลับถึงบ้านอย่างปลอดภัย แม้กระทั่งตาปานก็ไม่รู้ว่าเธอไปไหน ให้ไม่รู้อยู่อย่างนั้นแหละ หญิงสาวไม่ได้ไปหาบัวชมพู เธออยากอยู่คนเดียวใช้ชีวิตคนเดียว ไม่ต้องถูกใครบังคับ ในเมื่ออยู่เมืองไทยไม่ได้ เธอก็เลือกที่จะไม่อยู่ ไม่มีอะไรต้องห่วง บ้านก็ฝากตาปานไว้แล้ว ถ้าเป็นไปได้ เธอไม่คิดอยากจะกลับ นึกดีใจที่รอดพ้นจากแดนไทยมาได้7 วัน 7 คืนที่ผ่านมา อกเธอแทบระเบิด ระวังตัวทุกอย่าง คนแบบนั้นไม่ต้องยุ่งด้วยดีกว่า เป็นโชคของเธอ อุตส่าห์วางแผนไว้ จะไม่มีใครรู้ว่าเธออยู่ที่ไหน หญิงสาวหลับตานอนพักเอาแรง เพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่ นี่ถ้าเธอไม่ตัดสินใจแอบสืบตารางงานของเขา ก็คงไม่มีวันนี้ แดนไทยหงุดหงิด เขาประชุมเสร็จแล้ว เซ็นอนุมัติโครงการเรียบร้อย เขาคิดผิด มั่นใจว่าใช้ทางลัดจะเร็วกว่า กลับกลายเป็นว่ารถติดเป็นช่วงๆ และเป็นสองเลน ทำให้เขาประชุมช้าออกไปอีก เข้าถึงห้องประชุมเกือบเที่ยง เลยต้องโยกการประชุมไปเป็นบ่ายโมง ช่วงพักเที่ยงเขาพยายามโทรหาไพลิน ไม่รับสาย พยายามโทรหลายครั้งก็ไม่รับ ระหว่างที่ประชุม เขาพยายามส่งไลน์ ส่งไม่ได้ เขาไม่ได้ถูกบล็อก แต่เหมือนว่าไลน์ของไพลินหายไป เหมือนเปลี่ยนเครื่อง หรือเปลี่ยนเบอร์ แดนไทยเริ่มเครียด เขารีบเซ็นเอกสาร เสร็จเกือบบ่าย 3 โมง คุยงานกับคุณอัมพลต่อ เกือบ5 โมงเย็นเขาถึงได้ออกจากกรุงเทพได้ พยายามโทรหาไพลิน ไม่มีคนรับ เหมือนยกเลิกการใช้ซิม แดนไทยเริ่มใจไม่ดี และเริ่มโมโห เขาโทรตลอดเวลา ใจร้อน หายใจหอบแรง คิดไปต่างๆนานา แต่เมื่อเย็นที่เขามาส่งที่บ้านไพลินบอกเขาเองว่าเปิดรับออเดอร์ ต้องเร่งงานให้เสร็จนี่นา ไม่แน่หรอก อาจจะนั่งใจเย็นวาดรูปอยู่ที่บ้านก็ได้ ไพลินไม่ชอบพกโทรศัพท์ วางไว้ไปทั่ว อาจแบตหมดก็ได้ เขาคงจะคิดมากไปเอง น่าจะใช่ ช่วงเวลาหลายวันมานี่ เขาอยู่ใกล้ชิดหญิงสาวตลอดเวลา พอห่างเลยรู้สึกว่านาน เห็นทีเขาคงติดไพลินแล้วล่ะ ในหัวเขามีแต่เรื่องของไพลิน จะลืมไปเลยว่านัดประชุมและเซ็นสัญญาวันนี้ ถ้าคุณอำพลไม่โทรตาม มีหวังงานพังหมดแน่ๆ แดนไทยปลอบใจตัวเอง ขับรถเข้ามา ถนนทางเข้าหมู่บ้าน มองไปไกลๆก็ยังเห็นแสงไฟของบ้านเรือนไทย ชายหนุ่มยิ้มกับตัวเอง ทั้งวันเขาคิดถึงแต่หน้าของไพลิน ห่วงว่าเที่ยงจะกินข้าวกับอะไร ข้าวเย็นอีก กลัวว่าหญิงสาวจะวาดรูปเพลิน จะลืมเวลากินข้าว ดีที่เขามีกุญแจบ้านไพลินอีกชุด ไม่ต้องเรียกให้ลงมาเปิดประตูรั้วให้ ชายหนุ่มจอดรถหน้าประตูรั้ว มองขึ้นไปบนบ้าน ปกติจะเห็นแสงไฟจากห้องทำงานของไพลินเปิดอยู่ หรือเขาตาฝาด ไม่มีแสงไฟจากภายในบ้าน ไฟหน้าประตูไม้บนบ้านก็ไม่ได้เปิด รถก็อยู่ หรือว่าหลับ เขาเริ่มใจไม่ดี รู้สึกถึงความผิดปกติ ลงรถได้เขารีบขึ้นบ้าน มองลอดประตูเข้าไปภายในมืดและเงียบสนิท แดนไทยใจหาย ประตูไม้ ใส่กุญแจ เขาแทบจะไขกุญแจไม่ได้ มือไม้สั่นไปหมด เข้ามายืนนิ่งอยู่ชานบ้าน ทุกห้องยังอยู่เหมือนเดิม เขาเข้าไปในห้องนอนของไพลิน ทุกอย่างเหมือนเดิม เข้าห้องทำงาน ทุกอย่างเหมือนเดิม รูปวาดยังวาดค้างไว้ เป็นการสเก็ตภาพไว้ลางๆ เขาวิ่งออกไปดูที่ห้องยายจัน ห้องครัว ห้องทำงาน ห้องรับแขกเงียบสนิท กลับเข้าไปในห้องนอนของไพลินอีกครั้ง พยายามมองสำรวจทุกอย่าง ใจเต้นแรง บนโต๊ะเครื่องแป้ง มีกระดาษขนาด A4 เขียนด้วยลายมือที่เป็นระเบียบสวยงาม วางไว้ ทับด้วยกล่องดินสอ แดนไทยเปิดไฟสว่างทั่วห้องของไพลิน เขาเดินวนไปวนมา ไม่กล้าจะหยิบกระดาษแผ่นนั้นขึ้นมาอ่าน กลัว กลัวมาก สุดท้ายก็ต้องหยิบขึ้นมาอ่านจนได้ คุณแดนไทย ในขณะที่ฉันเขียนจดหมายฉบับนี้ ฉันมีสติดีทุกอย่าง เป็นความตั้งใจของฉัน ขณะที่คุณอ่าน ฉันคงไปไกลจากที่นี่มากแล้ว ขอโทษที่ไม่ได้ลาด้วยตัวเอง เพราะฉันคิดและเชื่อว่า ถ้าลาคุณ ฉันคงไม่มีวันนี้ สิ่งที่คุณทำกับฉันไว้ ทุกอย่าง ฉันไม่เคยลืม ความทุกข์ ความกลัว ความหวาดระแวง ความเจ็บปวด ที่ฉันเจอตั้งแต่พบกับคุณ มันโหดร้ายสำหรับฉันมาก และวันนี้ฉันเป็นอิสระแล้ว เรื่องที่ยังค้างคา สัญญาบ้าบอของคุณ ขาดเหลือเงินอีกเท่าไหร่ บ้านที่ดินและทรัพย์สินทั้งหมด ฉันเซ็นมอบทุกสิ่งทุกอย่างไว้ให้คุณหมดแล้ว ช่วยเซ็นรับด้วย ติดต่อทนายความตามเบอร์โทรด้านล่าง ฉันจากแม้ค่าตัวและความรู้ที่ฉันมี ขอให้คุณมีความสุขกับเงินทองของคุณ ทรัพย์สมบัติเป็นของนอกกาย ฉันยกให้คุณหมดเลย ขอแค่อย่าตามหาฉัน ปล่อยฉันไป คิดว่าชาตินี้ฉันชดใช้ให้คุณหมดแล้ว ฉันไม่ต้องทำเพื่อใคร ไม่มีใครต้องให้ห่วง เราจะไม่มีวันพบเจอกันอีก ฉันสวดมนต์อธิษฐานทุกคืน ว่าขอให้ฉันไม่ต้องเจอคุณ ฉันไม่รู้ว่าคุณคิดอะไร แต่ที่รู้ ฉันไม่สามารถเอาตัวเองมาเป็นที่ระบายอารมณ์ของคุณได้ เราไม่มีสิ่งใดที่จะต้องเกี่ยวข้องกันอีก ฉันกับคุณไม่ควรพบกัน เราต่างคนต่างอยู่ดีที่สุด วิถีชีวิตของเราต่างกัน การที่เราได้มาพบกันและรู้จักกัน ฉันมีแต่ซวย หวังว่าคุณจะเข้าใจ คุณจะไม่ได้เจอฉันอีก ลาก่อน ไพลิน กิจสานุรักษ์ แดนไทยวนเวียนอ่านจดหมายหลายครั้ง ไม่มีคำพูดไหนเลยที่บอกว่าไพลินไปไหน ตัวเขาสั่นทั้งโกรธทั้งโมโห ทั้งน้อยใจ ทั้งเสียความรู้สึก ไพลิน เธอทำกับฉันแบบนี้ได้ยังไง เธอทำได้ยังไงไพลิน เขาทรุดตัวลงนั่ง มึนงงทำอะไรไม่ถูก ไม่อยากเชื่อเลย เป็นไปได้ยังไง เขาพยายามรวบรวมสติ ถ่ายรูปจดหมายของไพลินให้ชัดที่สุดลงในกลุ่มไลน์ที่บ้าน พังหมดแล้ว พังหมดทุกอย่าง แล้วเขาจะทำยังไงต่อไป แดน อยู่ไหนลูก รับสายแม่หน่อย คุณดารุณีอาจเป็นคนแรก พยายามโทรหาลูกชาย แต่เขาไม่รับสาย นางใช้โทรศัพท์อีกเครื่อง ส่งข้อความผ่านไลน์หาเขา แม่ครับ ผมทำอะไรไม่ถูกแล้ว ตอนนี้ผมอยู่บ้านสวน ไพลินไปแล้วครับแม่ ไปแล้วจริงๆ ผมจะทำยังไงดีครับแม่ ทำยังไงดี แดนไทยพูดเหมือนละเมอ เขาทำอะไรไม่ถูกจริงๆ หัวเขาเหมือนโดนค้อนทุบลงมาหลายๆครั้ง แดนไทยเหมือนคนไม่มีสติ ลุกขึ้นเดินไปเดินมาบนบ้านเรือนไทย ลงมาที่รถ พยายามเปิดรถของไพลินก็เปิดไม่ได้ งุนงานไปหมด สุดท้ายเปิดท้ายรถตัวเอง หยิบเหล้ามาดื่ม เขาต้องดื่ม ไม่งั้นเขาอยู่ไม่ได้แน่ๆ ไพลิน ทำไมเธอใจร้ายกับฉันแบบนี้ ทำไมเธอใจดำแบบนี้ ทำได้ยังไง ปากเขาก็พร่ำไป สุดท้ายก็เข้าไปนั่งในห้องทำงานของไพลิน พยายามหาเอกสารต่างๆ ที่พอจะสืบค้นได้ว่าหญิงสาวไปที่ไหน แต่ไม่มีสิ่งใดผิดปกติ โน้ตบุ๊กยังวางอยู่ที่เดิม เขารีบเปิดเครื่องดู ตรวจสอบเมล แต่ต้องผิดหวัง หญิงสาวยกเลิกเมลทั้งหมด ในโน้ตบุ๊กไม่มีอะไรเหลือเลย มีคนทำให้มันพัง และพังแบบกู้ทุกอย่างคืนมาไม่ได้ด้วย ไพลิน เธอมันร้าย เธอร้ายมาก ร้ายที่สุด นี่เธอไม่รู้เลยหรือไง ว่าฉันคิดยังไงกับเธอ ทำไมไม่รู้ว่าฉันรักเธอนะไพลิน ฉันรักเธอ รักมาตั้งนานแล้ว โถ่เว้ย คุณอำพลช่วยดูเอกสารฉบับนี้ให้ผมหน่อย ติดต่อเบอร์โทรนี้ ผมอยากรู้ว่าหนูพายไปที่ไหน ทำยังไงก็ได้ช่วยผมที ตอนนี้ผมกำลังจะไปบ้านสวน แดนไทยอยู่ที่นั่นคนเดียว เขาไม่มีสติเลย เดี๋ยวผมให้คนรถมารับเขา เราไปด้วยกันนะ ไป หนูดา รีบขึ้นรถเร็ว แม่ด้วย พ่อคะ ดาขับเองค่ะ พ่อนั่งเป็นเพื่อนแม่เถอะ พี่แดนอยู่ในสายนะคะ แม่ชวนคุยเรื่อยๆนะคะ ปลอบใจไปก่อน ดาบอกพี่แดนว่ากำลังให้คุณอภพลช่วยสืบค่ะ ผมดูคนไม่ผิดจริงๆ หนูพายใจแข็ง คนแบบนี้อย่าให้ได้เกลียด ดูเถอะ ยกสมบัติทุกอย่างให้หมดเลยอ่ะ สุดยอดจริงๆ ไม่ใช่พ่อไม่เคยเตือนนะ บอกหลายครั้งแล้วว่าหนูพายไม่เหมือนใคร พี่เราก็พลาดจนได้ ที่นี่จะทำยังไง มาวุ่นวายตอนแก่นะแดน คุณทัดเทพบ่นไปสงสารลูกไป คิดไว้แล้วว่าลูกชายจะต้องเจอแบบนี้สักวัน แต่ไม่คิดว่าจะเร็วขนาดนี้ คุณคะ อย่าซ้ำเติมลูกเลยนะคะ ฉันสงสารลูกจังเลย ไม่รู้เป็นยังไงบ้าง พ่อกับแม่ใจเย็นๆนะคะ พี่แดนยังอยู่ในสายไหมคะแม่ อยู่ลูก พูดไม่รู้เรื่องแล้ว คงดื่มจนสติแตกแล้วล่ะแม่ว่า โฮ้ย ทำไมต้องเป็นแบบนี้ด้วยนะ คุณดารุณีเริ่มเครียดกับลูกชาย คิดว่าลูกชายจะจัดการปัญหาได้ ไงเป็นแบบนี้ได้ก็ไม่รู้ ไม่สมกับที่คุยไว้เลย ดารณีขับรถด้วยความระมัดระวัง แต่ก็เร่งเต็มที่ โชคดี พวกเธอออกจากบ้านดึกและถนนโล่งมาก ทำเวลาได้ดี เธอไม่อยากให้คนรถที่บ้านมา ไม่อยากให้ใครมาเห็นสภาพของพี่ชาย คุณอำพลขอตามมาพรุ่งนี้เช้า เขาติดธุระต่างจังหวัด2 ชั่วโมงนิดหน่อย ดารณีก็พาพ่อกับแม่มาถึงบ้านสวนอย่างปลอดภัย เมื่อรถจอดสนิท คุณดารณีรีบขึ้นไปบนบ้านเรือนไทยก่อนสามีและลูกสาว คนเป็นแม่ห่วงลูกที่สุด ไม่ว่าจะโตขนาดไหน แม่ก็ยังเป็นห่วงเสมอ หญิงสูงวัยถลาเข้าไปหาลูกที่เวลานี้ นั่งพิงเตียงของไพลิน มืออีกข้างถือขวดเหล้าเพียวๆ หมดแล้ว1 ขวด ในห้องเหม็นคลุ้งไปด้วยกลิ่นเหล้า แดน แม่มาแล้วลูก เป็นยังไงบ้าง โธ่แดน มีสติหน่อยลูก คุณทัดเทพยืนมองสภาพของลูกชายที่ตอนนี้ แทบไม่มีสติเลย เหล้า1 ขวดวางกลิ้งอยู่ใกล้ๆตัว หมดไปแล้วขวดที่2เหลือครึ่งขวด คุณทัดเทพส่ายหน้ากับสภาพ ลูกชายที่ถูกสาวหนี อีกใจก็สงสาร อีกใจก็สมน้ำหน้า แค่นี้ไม่ตายหรอกคุณ แค่อกหัก แค่ถูกสาวทิ้ง พ่อคะ สงสารพี่แดนนะคะ น้องพายใจแข็งจังเลย นี่พี่เราเขาจะรู้ตัวไหมว่าทำอะไรลงไป เรื่องถึงได้จบแบบนี้ เพราะความใจร้อนเอาแต่ใจของตัวเอง พอมาเจอคนจริง สภาพก็เป็นแบบนี้แหละ ทำอะไรไม่ได้หรอก นอกจากทำใจ สองแม่ลูกเงียบเมื่อได้ยินผู้นำครอบครัวสรุปแบบนั้น แดนไทยยังมีพวกเราเวลาที่เขามีความทุกข์ คิดกลับกันนะหนูพายไม่มีใครเลย เวลาที่เขาทุกข์ก็เจ็บปวดเขาอยู่ตัวคนเดียว เรื่องนี้พ่อไม่เข้าข้างแดนไทยนะ คนที่น่าเห็นใจคือหนูพาย ป่านนี้จะไปอยู่ที่ไหน ยอมทิ้งทุกอย่างเพื่อให้พ้นจากพี่เรา คิดดูเอาเถอะ เขาจะทุกข์ขนาดไหน พ่อจะบอกว่าให้หยุดนะ ไม่ต้องตามเขาแล้ว ปล่อยเขาไป หนูดาเธอบอกคุณอำพลให้หยุดไม่ต้องสืบอะไรทั้งนั้น คุณดารุณีพอแล้ว ไม่ต้องโอ ไม่ต้องเข้าข้าง ไม่ต้องให้ความหวังลูก แดนไทยน้ำตาไหล เขารู้ตัวหมดทุกอย่าง ได้ยินทุกคำพูดที่ทุกคนพูดออกมา โดยเฉพาะ ที่พ่อเขาพูด